โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมอารีฟีนกับคลิปที่จะมาโปรโมททวงเงินล้านนะครับ ที่มีตัวแทนทีมไทยไปด้วย อ้าว รออะไรล่ะครับ สำหรับชาวไทยก็ต้องส่งแรงใจเชียร์ 2 ทีมที่เข้าไปด้วยนะครับ นั่นคือรายการ MPGL Season 7 ครับ Mineski Pro Gaming League Season 7 ที่จัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับ สำหรับรอบ Grand Final นี้นะครับ ก็จะมี 12 ทีมครับที่ผ่านจากรอบคัดเลือกเข้ามา fight เงินล้านกัน มีอะไรบ้างเอ่ย จากมาเลเซีย 4 ทีมนะครับ มี Underminer ที่มาแทนทีมมาเลเซียเพราะว่าต้องไปแข่ง Red Bull นะครับ มี G Guard มี United We Stand ครับ มีทีม Ice นะฮะ ทีมไทย 2 ทีมก็ตัวแทน Signature Trust ครับ แล้วก็ Ideal Esport โอ้ น่าสนใจมากก็ถือว่าเป็น top ทีมในไทยนะครับ ฟิลิปปินส์ครับ มี Mineski ครับ แล้วก็ TNC Gaming อินโดนีเซียมี RRQ ครับ สิงคโปร์ตัวแทนก็เป็นไฟอีวาครับ เกาหลีใต้เป็น MVP Hot Six นะครับ แล้วก็จากจีนเป็น Energy Peacemaker สำหรับรอบ Grand Final นี้ครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 วันนะครับ วันที่ 9 ทำการแข่งขันแบบรอบกลุ่มครับ Group Stage แบ่งเป็น A B C D นะครับ ทีมไทยก็จะอยู่ที่กลุ่ม B แล้วก็กลุ่ม D นั่นเองที่ผมไฮไลท์เอาไว้นะครับ ไอที่ตัวละครบังอยู่กลุ่ม C นั่นก็จะเป็นทีม Energy Peacemaker TNC Gaming แล้วก็ Underminer สำหรับรอบนี้ก็แข่งกันแบบ Best of One นะครับ พบกันหมด แสดงว่าแต่ละทีมต้องทำการแข่งขัน 2 ครั้งใช่ไหม เพราะว่ามี 3 ทีมนะครับ จะเห็นสีอยู่ครับ สีเขียวเหลืองแดง อันนี้ไม่ใช่ไฟแดงแต่อย่างใดนะครับ ก็สีแดงนี่คือตกรอบนะครับ ถ้าเป็นที่ 3 ของกลุ่ม ส่วนสีเหลืองเป็นที่ 2 ของกลุ่มครับ ก็เข้าสู่สายล่างในรอบสุดท้ายนะครับ สีเขียวเข้าสู่สายบนในรอบสุดท้ายนั่นเอง เอ๊ะ แล้วมันต่างกันไงเอ่ย สายบนสายล่างนะฮะ เผื่อใครไม่เข้าใจ สำหรับ ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นลืมบอกเลยนะ เอาตารางมาให้ดูกันก่อน ตารางการแข่งขันพรุ่งนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายโมง 15โดยประมาณนี่คือเวลาไทยนะครับ ทีม Signature Trust นะครับ เจอกับ MVP Hot Six คู่นี้นี่อาจจะเป็นคู่ตัดสินแล้วก็ว่าได้นะครับ ว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับ ต่อมาครับคู่ที่ 2 บ่าย 2 ครึ่งตามไปติดเลยครับ Ideal Esport เจอกับ G Guard นะครับ คู่นี้ก็น่าจะตัดสินเหมือนกันครับว่าใครจะเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับ แสดงว่าชาวไทยต้องมาร่วมกันลุ้นใน 2 คู่แรกนี่แหละนะ ส่วนอีก 2 คู่ครับไทยเช่นกันนะฮะ ที่จริงมีอีกหลายคู่นะแต่ว่าผมเอาที่ไทยแข่งแล้วก็เราจะได้มาตามเชียร์ใช่ไหมผมมาแข่งพร้อมกันนะฮะ 4 โมงเย็นครับ Signature Trust เจอกับทางด้านของ United We Stand นะครับ ก็สบายกว่าเจอ MVP Hot Stick ไปหน่อยนึงนะ แล้วก็ 5 โมงครึ่งเป็น Ideal Esport นะครับ เจอกับ RRQ ในส่วนตัวผมคิดว่าก็น่าจะสบายกว่าตอนเจอกับ G Guard แต่จริงแล้วเนี่ย กลุ่ม B ถือว่าเป็นกลุ่มที่โอ้โห ฝีมือก็ใช่ย่อยทั้ง 3 ทีมเลยนะครับ น่าจะงานหนักพอสมควรแต่ก็สู้ๆนะครับ Ideal โอเค อันนี้ก็จะเป็นวันเวลาแข่งในวันแรกของรอบ Land Final นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับ หลังจากที่แบ่งมาได้ว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 นะฮะ อันดับ 3 นี่ตกรอบนะ ที่ผมเล็งเอาไว้นี่ โอ้ ถ้าทีมไทยได้อันดับ 1 ทั้งคู่นะครับ ก็จะไปลงในสีเขียวที่ผมไฮไลท์เอาไว้นะครับ เจอกันครับในสายบน แต่ถ้าทีมไทยครับ อันดับ 2 ทั้งคู่ โอ้ย เจอกันที่สีเหลืองเลยครับ ด้านล่างครับ โอ้โห ถ้ามาตัดเชือกกันสายล่างแบบนี้ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ใช่ไหม ยังไงก็หวังว่าน่าจะเป็นทีมไทยทั้ง 2 ทีมก็ได้ครับ เป็นที่ 1 ก็ได้นะ หรือไม่ก็ทีมไทยที่ 1 สักทีมหนึ่งแล้วก็ที่ 2 ทีมหนึ่งคือเข้ารอบใช่ไหม แต่เข้ารอบคนละที่กันนะ โอเค ที่ผมไฮไลท์อีกสีหนึ่งเอาไว้ครับ สีชมพูอันนี้ก็จะเป็นข้อน่าสนใจจากสายบนนะครับ นั่นคือคุณจะได้ 1 เกมไปก่อนฟรีๆเลย โอ้ สบายมาก แสดงว่าถ้าอยากจะเป็นแชมป์ก็ชนะแค่อีกเกมหนึ่งครับ ก็จะแชมป์เลยเพราะว่าในรอบ Grand Final แข่งกันแบบ Best of 3 นั่นก็คือถ้าได้ 2 เกมก่อน ก็จะได้แชมป์เลยเงินล้านนะครับ ไม่น้อยเลย โอเคครับสำหรับรายการนี้นี่ผมเองไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ เพราะว่ามีพากย์ตอนช่วงดึกนะ ก็จะมี 2 ท่านนะครับที่แวะมาพากย์ส่วนจะเป็นใครนั้นนี่เดี๋ยวผมจะเอามาโปรโมทให้ในแฟนเพจ DossierChannel จะได้เชียร์กันสนุกสนานเนาะพรุ่งนี้ แต่ถ้าใครสะดวกที่จะสนับสนุนวงการ e-sport นะครับ ก็จะมีตั๋วของรายการนี้อยู่ ผมขอยกตั๋วที่แถมเซตนะ ผมไม่แน่ใจว่าอีกตั๋วหนึ่งที่เป็นรอบ qualify นี่จะเอามาดูได้หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นอันนี้น่าจะดูได้ชัวร์ๆนะครับ ตัวนี้ครับ ราคา 199 บาทนะครับ อันนี้เป็นหน่วยบาทเลยนะ ก็จะมีแถมเซต Beastmaster ไปด้วยนะครับ เซตนี้แม่ตัวละครนี้patch ใหม่อัพมาทำให้มันเก่งขึ้นพอดีด้วยใช่ไหมกำลังมาเลยช่วงนี้นะมีอะไรบ้างเอ่ยใน bundle นี้มีอยู่ 7 item นะครับ 7 ชิ้นนั่นเอง มีตั๋วครับอันแรก แล้วก็เซตของ Beastmaster 5 ชิ้น แล้วก็รวมไปถึง Loading Screen ของ Beastmaster อีก 1 ชิ้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของตั๋ว bundle นี้นั่นเองนะครับ เผื่อใครที่สนใจอยากจะซื้อ เพราะว่า 25%จากรายได้ที่ได้จากตั๋วจะเข้าไปรวมกับเงินรางวัลรวมในรายการนี้ด้วย โอ้ ยิ่งเยอะเข้าไปอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราหวังว่าทีมไทยน่าจะได้คืนมาใช่ไหมฮะ เพราะว่าผมซื้อตั๋วไปแล้วนะครับ Signature Trust ครับกับ Ideal นะครับ ยังไงฝากเอาเงินค่าตั๋วผมกลับเข้าบ้านด้วยนะจ๊ะ นะฮะ ก็น่าจะขอลาไปก่อนนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวมาก ที่จริงแล้วทำอีกคลิปหนึ่งไปแล้วแต่ว่ายาวเกินไปกลัวจะเสียเวลาใช่ไหมก็เลยทำคลิปสมัยแล้วก็ทำ Presentation ใหม่หมดเลยนะ เพื่อรายการนี้โดยเฉพาะนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมไทยทั้ง 2 ทีมครับ หวังว่าจะมีสักทีมที่จะได้คว้าแชมป์กลับบ้านมา แล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 9 และก็วันที่ 10 นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ